ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมอ่านคำเตือนให้ครบถ้วนด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมสมาร์ทจาก AeAh Crypto and GameFi กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม PlayToEarn บน Nakamoto Game Platform นะครับที่อยู่บน chain Polygon ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับมาร่วมรายการกับเราด้วยนะครับ ซึ่งก็คือหวานใจของผมเอง
อืม
ก็คือน้องปายนั่นเองนะครับ แนะนำตัวหน่อยนะครับน้องปาย
สวัสดีค่ะชื่อปายนะคะ
อืม เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับ ก็ผมจะไปสอนน้องปายนะครับในการเล่นเกมเกมหนึ่งนะครับ ซึ่งมีประสบการณ์กันอยู่แล้วนะครับ จะเป็นยังไงนั้นเราไปชมกันได้เลย ก็หลังจากที่เราเข้ามาที่หน้า Nakamoto Game Platform นะครับ เราก็ทำการล็อกอินเชื่อมกระเป๋าอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ไปที่คำว่าเกมนะครับ แล้วก็เกมที่เราจะมาเล่นกันวันนี้นะครับ เป็นเกมที่ผู้หญิงก็เล่นได้ผู้ชายก็เล่นดีนะครับ ชื่อว่า Candy Shop นะครับ เป็นเกมที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแข่งกับน้องปายนะครับอันดับแรกผมจะสอนก่อนว่ามันต้องสมัครยังไงอะไรยังไงนะครับ แล้วเราก็จะแข่งกัน คนแพ้จะต้องถูกลงโทษนะครับอันดับแรกนะเราก็ต้องมาที่ Candy Shop ก่อนครับ กดเข้าไปเลย ก็อย่างที่เห็นคือเราไม่มีตั๋วนะครับ เราจะไม่สามารถเล่นเกมได้นะ น้องปายก็ต้องซื้อตั๋วก่อน เดี๋ยวรอบนี้พี่จะซื้อของตัวพี่เองก่อนใบหนึ่งก็เป็นจำนวนหกกว่า NAKA นะครับ เฉลี่ยก็คือประมาณดอลหนึ่งนะครับ มันจะเป็นเฉลี่ยอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ มันจะคำนวณให้เอง แล้วกดซื้อไปเลยหนึ่งใบนะครับ หลังจากซื้อแล้วนะครับ เราก็จะได้ตั๋วมาหนึ่งใบแล้วกด let's go เลยเข้าไปเล่นในเกมนะครับ แล้วก็พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเลือกห้องที่เราต้องการจะเล่นนะ จะเห็นว่ามีหลายคนเนี่ยเล่นเล่นไปแล้วนะ อย่างห้องแรกเนี่ยก็คือมันเต็มแปดทุกห้องมันเต็มแปดคนใช่ไหมแต่ห้องแรกเนี่ยเล่นไปแล้วเจ็ดถ้าเราเข้าไปเล่นอีกก็จะเป็นคนสุดท้ายของห้องนี้ ถ้าเราเล่นจบปุ๊บ มันก็จะทำการคำนวณคะแนนแล้วก็แจกจ่ายรางวัลให้เลยทีเดียวนะ ในคลิปก่อนๆหน้านี้เนี่ยผมเคยอธิบายไปแล้วว่าคนที่เล่นได้คะแนนสูงหรือเล่นเก่งเนี่ยก็จะได้รับ earn เยอะนะครับ คนที่เล่นได้น้อยหน่อยอันดับน้อยหน่อยนะครับ ก็จะ earn ได้น้อยหน่อยนะครับ ก็ถ้าอย่างอันดับหนึ่งถึงสามนะครับ อันดับหนึ่งก็จะได้เยอะสุดนะครับรองลงมาก็เป็นสองแล้วก็เป็นสามนะครับ อันดับสี่ก็จะเป็นแบบว่าเท่าทุนนะครับ อันดับที่ห้าลงมานะครับ ก็จะเป็นแบบว่าเราเราแพ้นะครับ เราก็ต้องจ่ายในส่วนที่เราแพ้นะครับ แต่ว่า Nakamoto Game เนี่ยก็จะมี rate นะครับในการคืนนะครับ เงินบางส่วนของเรากลับคืนมานะครับ เป็น NAKA โทเค็นนะครับ เป็นโทเค็นของเขานั่นเอง อันนี้เราก็ไปที่ห้องแรกกันเลยนะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยมีคนอยู่ในห้องเนี่ยเป็นใครกันบ้างนะครับวันคอสคอนี่ต่างๆนานาแล้วก็เรานะครับ AeAh Crypto GameFi เนี่ย แล้วเราทำการกดเล่นไปเลยนะครับปึ๊บ พอเราเข้ามาแล้วเรากด confirm เข้าไปเลยครับนะแล้วก็หน้าตาเกมจะเป็นอย่างนี้นะครับ Candy Shop อ่าพอเข้ามาแล้วก็เล่นตามสูตรของเราเลย พี่จะเล่นโชว์ให้ดูก่อนนะน้อง ว่ามันต้องเล่นยังไง
อันนี้ก็คือเล่นแบบว่าให้คะแนนเยอะที่สุดใช่ไหมไม่มีไม่มีแบบว่า ต้องสีนี้เท่าไหร่สีนี้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ก็ดูคะแนนตรงนี้แล้วก็มันจะมีเวลาแต่ละเกมของ Candy Shop นี่ก็คือจะ แป๊บหนึ่งนะ พี่ขอใช้ความสมาธิก่อน ก็จะมีเวลาห้านาทีนะ แล้วก็ภายในห้านาทีนี้ก็ แข่งกันว่าใครทำคะแนนได้เยอะสุด แล้วมันก็จะไปรวมคะแนนในตอนจบอีกทีหนึ่ง
อันนี้คือเราแข่งกันแล้วใช่ไหมก็คือจำคะแนนของเบบีกับเขาใช่ไหม
ใช่แล้วเราก็มามาวัดกันเอ่อจำเป็นอันดับอันดับ แต่ว่าในเกมนี้เนี่ยที่เราแข่งกับอีกเจ็ดคนเนี่ย ก็คือจะเป็น แบบว่าใครได้คะแนนสูงสุดเป็นอันดับไหนก็จะได้เงินรางวัลไป ยิ่งเราเล่นเก่งเราได้อันดับหนึ่งเนี้ยเราก็ได้เงินรางวัลเยอะ จากค่าตั๋วนั่นแหละที่ทุกคนซื้อเข้ามา แต่สำหรับเราสองคนที่แข่งกันเนี่ยก็จะดูว่าใครได้คะแนนเยอะกว่ากัน
ทำไมเมบีไม่เอาห้าเมื่อกี้
อย่ายุ่ง อย่ามาเป็นสิงสนามซ้อม นี่นะครับก็จะเห็นว่ารูปแบบเกมที่คุ้นเคยมากเลยนะครับ เหมือนเกมที่สาวๆชอบเล่นแล้วก็ผู้สูงวัยชอบเล่นนะครับ ก็เป็นคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณแม่นะครับ หรือว่าสาวๆสวยๆเขาก็เล่นเกมนี้กันเยอะนะครับผม
คนเซียนๆก็คงจะหารายได้จากตรงนี้ได้เยอะเนาะ
ใช่เยอะเยอะมาก เพราะว่าคนเล่นเกมนี้เยอะเยอะมากนะ เป็นเกมที่มาใหม่พอสมควร จริงๆก็ถือว่าเป็นเกมที่มาใหม่อยู่ แต่ว่า Nakamoto Game เนี่ยเขามีเกมมาใหม่ออกมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ออกมาใหม่อีก สองถึงสาม เกมละ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมเก่าไปละ แต่นับจริงๆว่ามันก็ยังใหม่อยู่นะ เพราะมันเพิ่งออกมาได้ไม่นาน
แต่มันก็เล่นง่ายด้วย
เขาออกมาถี่ด้วยแหละ ก็คือเขามีการพัฒนาอยู่ตลอดตลอดสำหรับตัว Nakamoto นะนะ ใกล้หมดเวลาแล้ว ยี่สิบ วิสุดท้าย เอาจะช่วยหน่อยเร็ว แฟนคลับ
อืม
แฟนคลับไม่ใช่เธอ
บอกหนู
<laughs> หมดเวลา เออพี่ก็ได้มาทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ คะแนนนะ
ได้ที่แปดของกลุ่มแน่เลย
ได้ที่แปดของกลุ่มแน่เลย
เบบีอันนี้คือจบแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือจบแล้ว พอจบออกมานะครับทุกคน มันก็จะมีอันดับคะแนนบอก เมื่อกี้เราได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ไหม อ่า ที่หนึ่งนี้เขาได้เกือบ หมื่นแปดพัน เลย แล้วก็ไล่ลงมา เอ๊ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ของเราอยู่ไหนนะ เราก็อยู่ที่นี่ครับผม ได้ที่เจ็ดนะครับ ก็ลองบ๊วยนะครับ ก็คือแน่นอนแหละ เราไม่ได้กำไรแล้ว เพราะว่าเราเล่นอ่อน เราสู้พวก เอ่อ อัจฉริยะพวกนี้ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวพอระบบมันคำนวณคะแนนอะไรเสร็จแล้วสักพักเนี่ย มันก็จะแจกจ่ายรางวัลให้เรานะครับ มันก็จะแจ้งเตือนตรง notification แล้วก็เข้าไป ส่วนรางวัลเนี่ยมันจะแจกแบบออโต้อยู่แล้วนะครับ ก็คือเข้ากระเป๋าตังค์เราเลยตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่เขียนว่าเป็น NAKA นะครับ แต่เป็นกระเป๋าตังค์บนแพลตฟอร์มนะ เราจะต้องไปทำการถอนออกมาเข้า MetaMask เราเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเคยสอนไปก่อนหน้านี้ ก็ลำดับต่อมานะ ก็จะให้เป็นน้องปายนะครับ ได้โชว์ฝีมือบ้างนะว่าเป็นยังไง
ค่ะต่อไปก็ถึงหนูแล้วนะคะวิธีการเล่นก็อย่างที่พี่มาสอนไปก็เราต้องมาซื้อตั๋วก่อนก็กดไปหนึ่งตั๋วแล้วก็
กีนากะ
กีนากะก็หกจุดศูนย์สามหกจุด
<laughs> หกจุดสามสามเจ็ดหนึ่ง
สามศูนย์
เนี่ยก็บอกอยู่เนี่ย
หก หกหกจุดสามสามเจ็ดหนึ่งนากะนะคะแล้วเราก็ซื้อไปเลย
<laughs> อ่าโอเคแล้วก็ซื้อเลยเพราะว่าเรามี เรามีอยู่ร้อยกว่านากะอยู่แล้วนะครับ ในกระเป๋านี้
โอเคตั๋วมาแล้วนะคะเราก็ไปเริ่มกันเลยค่ะต่อไปมาที่หน้านี้นะคะเราก็จะทำการเลือกห้องที่เราจะเข้าไปเล่นนะคะก็อันนี้เราต้องเลือกห้องที่มันใกล้เต็มไหมอะเบบี
ก็ถ้าเลือกที่ใกล้เต็มแล้วนะครับ มันก็จะจบได้เร็วนะครับ มันจะรีเซ็ตห้องทิ้ง อย่าง ดูอย่างห้องแรกนะครับจำได้ไหมห้องแรกมันจะมี เจ็ดทับแปด นะครับแต่ว่าพอเราเข้าไปเล่นแล้วเนี่ยห้องมันก็จบไปแล้ว reset เลื่อนขึ้นไปห้องแรกอ่ะห้องแรกเนี่ยก็จะเป็น ศูนย์ทับแปด แล้วทำให้ว่าคนอื่นเนี่ยก็สามารถเข้ามาเล่นต่อได้นะครับห้องนั้นก็คือทำการคำนวณคิดรางวัลแจกจ่ายไปแล้วทีนี้เราก็เลือกห้องที่เหมาะสมเลยก็ได้ว่าเราอยากจะเล่นห้องไหนแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีนาฬิกาบอกเวลาอยู่ว่าเหลือเวลาอีกกี่ชั่วโมงห้องนี้ถึงจะปิดโดยอัตโนมัติในกรณีที่ว่าคนเล่นไม่ครบนะมันก็จะคำนวณตามอันดับที่มีอยู่สมมติว่ามีสี่คนมันก็จะคำนวณว่าในสี่คนเนี่ยคนไหนจะเป็นผู้ชนะก็คือแน่นอนแหละอันดับหนึ่งแต่ว่าอันดับสอง
อืม
สาม สี่เนี่ยก็จะได้รางวัลไหมก็คืออยู่ที่ระบบเขาคำนวณนะครับซึ่งมีระบบคิดไว้ให้ถูกต้องแล้วนะครับอันนี้เราก็เลือกเลยว่าเราจะเล่นห้องไหนเราเลือกเลย
มันมันมีไหมว่าห้องไหนยากห้องไหนง่ายอ่ะก็
น่าจะน่าจะต้องสุ่มกันไปสำหรับใน Candy Shop นะเพราะว่าแต่ละด่านเนี่ยมันมันไม่เหมือนกัน
งั้นหนูเอาห้องไหนดี
ก็เลื่อนหาเลยว่าเอาอันไหนก็ได้
เอานี้ได้ไหม
อีกสองชั่วโมงจะจบก็ได้นะเล่น
อ๋อแล้วนี่คือสี่สิบเจ็ดชั่วโมงจะจบใช่ปะ
ใช่ครับ
อืมอันไหนดี
สองทับแปดก็ได้ห้องที่สามก็ได้นะ
นี่นะ
เออ
โอเคเราจะเลือกห้องที่สามกันนะคะก็คลิกบวกเข้าไปเลยพอเข้ามาแล้วนะคะก็ กดเล่นเริ่มกันเลย โอเคมาหน้านี้แล้วก็จะเริ่มกันแล้วนะคะ
สี่อันดิไม่เอาสี่อันนะ
ไม่เอาอยากได้เยอะๆเมื่อกี้เบบีได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันใช่ปะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ใครแพ้โดนลงโทษนะครับจะบอกให้ yeah
จ่ายคนละหมื่นค่ะ หรือไม่ก็เขาอยากให้ถ้าเบบีแพ้เขาอยากให้เบบีกินของที่เขาเลือกให้หนึ่งอย่าง ได้ไหม
แมว ตอนนี้นะครับก็เหลือเวลาอีกสามนาทีสามสิบวินาทีนะครับผม
โอ้โหสองพัน
คะแนนยังอยู่ที่ สองพัน อยู่เลยนะครับ
เฮ้ยเบบีแล้วเมื่อกี้เบบีเร็วได้ยังไงเขาดูแล้วเบบีโคตรช้าเลยอะ
นี่ขนาดสอนคนดูไปด้วยนะสอนเธอไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยก็ยังได้ตั้งหมื่นกว่านะครับน้องๆ ได้ช็อกโกแลตอีกแล้วทุกคน
โอ้ยมองไม่เห็นว่ะ หรือว่าไฟสปอตไลท์จริง บัง
อื้อหืออื้อหืออื้อหือหมดแมป
โอ้โหอีกสามนาทีต่างหาก
ไม่ต้องไม่ต้องชนะพี่ก็ได้เอาแค่ที่หนึ่ง
โอ้ยอยากแล้วมันมีแบบซื้อแบบ item พิเศษอะไรอย่างงี้ป่ะแบบ แบบที่มันจะมีข้างๆแบบให้ซื้อไม่มีเหรอคะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เจ็ดพันอยู่เลยนะ ใส่ไปเลยนะโกโก้กับสีม่วงอ่ะ เออ ไม่เราจะได้เคลียร์ wave ไง เนี่ยสีเหลืองระเบิดทิ้งไปเลยเคลียร์ wave เออ
A few moments later.
หมดเวลา
โอ้ยแต่ความเป็นชนะอยู่ดี
ชนะแค่นิดเดียวเอง หนึ่งพันกว่าแต้ม แล้วก็สรุปคะแนน โอ้โห เก่งมากครับผมในห้องนี้
โอ้โหมีสามคนได้ที่สาม
เฮ้ยถือว่าใกล้เคียงนะ ที่หนึ่งได้หนึ่งหมื่นสี่พัน
โอ้เสียดาย
ใกล้เคียง อันนี้ก็คือมาถึงบทลงโทษเลยไหม ฮะ
หนูอยากให้แพ้แล้วบีบีกินทุเรียนอะ
ไม่ได้ บทลงโทษของเราก็คือคนแพ้โดนหอมแก้มนะครับ แต่ว่าเราจะไปลงโทษตอนท้ายคลิปนะครับผม <laughs> เดี๋ยวจะมีอีกเกมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนเล่นเองนะครับ เป็นเกมใหม่ที่ผมชอบด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ก็เกมที่ผมจะเล่นนะครับ เป็นเกมใหม่นะครับ ชื่อว่า NAKA ที ดี นะครับ ที ดี ก็มาจาก Tower Defense นะครับ ก็คือการสร้างป้อมป้องกันนั่นเองนะครับ ป้องกัน monster นะครับ ก็สนุกดีนะครับ ติดเกมนี้พอสมควรเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็ซื้อตั๋วก่อนหนึ่งใบ อันนี้จะเป็นโล่นะครับ ซื้อโล่ก็คือก็คือตั๋วเข้าเล่นนะครับ กดซื้อเลย พอซื้อเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด let's go เลยครับ พร้อมลุยนะครับ แล้วก็หาห้องที่มีผู้เล่นนะครับ ก็คือห้องนี้แหละ จะงัดกับนี้นะครับ มีสองคนนะครับ โอเค ก็มี Party Cost นะครับ curves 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 แล้วก็กด play ได้เลยนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด confirm นะครับ พร้อมลุย แล้วก็ play อุ้ยด่านนี้ยากด้วย โชว์นูไปหนึ่งที แล้วก็เราก็เราก็แค่สร้าง สร้างแล้วก็ป้องกัน monster ไม่ให้ไม่ให้เราตายนะ ยิ่งเรากันได้นานมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้แต้มมากเท่านั้น แต่ว่าระหว่างเล่นเราไม่รู้แต้มนะว่าเราได้เท่าไหร่ ปุ๊บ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  พวกป้อมก็จะเหมือนเกม Tower Defense ทั่วไปเลย ก็คือเราสามารถอัปเกรดมันได้นะ ให้มันเก่งยิ่งขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ เฮ้ย ป้อมแตก
เฮ้ยมันมีวิ่งไปตัวหนึ่งด้วย
ไปมัน
แล้วเราจะชนะยังไงก็คือหมดเวลา
ไม่มี ไม่มีเล่นจนหมด ไม่มีหมดเวลา ก็คือเก็บคะแนนไปเรื่อยๆ ยิ่งเราอยู่นานเราก็จะยิ่งได้แต้มเยอะ
จนเราแพ้
จนเราแพ้ ถูกต้อง เดี๋ยวมันจะยากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย จะมีเนี่ย มันจะมีตัวมาตีป้อมเรา อ๋อ แตกแล้ว มี
อ๋อเมื่อกี้ที่ก็คือที่บีเล่นก็คือไม่มีตัว ตีป้อม
มันจะค่อยๆมาเยอะขึ้นเรื่อยๆ โอ้ พังอย่างเร็วอ่ะ
เอาทำอะไรไม่ได้ต้องทำนี้ สร้างไปโอ้ตีพังหมด ดูสิจะทำอะไรได้ที่ไหน
แต่มันก็มันโอ้โหโคตรเยอะ
แพ้ล่ะ
<laughs> โคตรเยอะ
เรียบร้อยได้ เก้าพัน กว่าแต้มนะครับ ก็ game over ไปแล้ว อืม อันดับโลเลยนะครับ ได้คะแนน ปกติผมได้คะแนนเยอะกว่านี้นะ จะบอกให้ได้ที่หนึ่ง อันนี้ก็คือมาเล่นสาธิตให้ดูนะครับ ว่าถ้าแพ้เร็วมันจะเป็นยังไงนะฮะ ก็คือเกมจบเร็วอย่างเมื่อกี้แหละครับ ก็จบกันแล้วนะครับ สำหรับตัวการเล่นนะครับ สอนน้องปายเล่น Play to Earn นะครับ บน Nakamoto Game นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนจะได้รับความรู้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์สมัคร Nakamoto ไว้ให้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องอื่นนะครับ ต้องพูดถึงเรื่องลงโทษก่อน เพราะว่าผมแพ้น้องปายนะครับ คนแพ้ก็ต้องถูกหอมแก้มนะครับ ก็คือมีแต่กำไรนะครับผม
โดนลงโทษพี่มาร์ทกินทุเรียน
หนูดิ
โดนลงโทษ
โดยการ
จุ๊บ
君の虜になってしまえば。
ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ทางเพจ AeAh Crypto GameFi นะครับ ก็มีเพจ Facebook นะครับ ชื่อเดียวกันเลยนะครับ AeAh Crypto GameFi อย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีคำถามหรือข้อสงสัย หรืออยากให้เราทำคลิปแนะนำอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมสมาร์ทจาก AeAh Crypto GameFi และ
น้องปายจาก AeAh Crypto and GameFi
ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บายจ้า
สวัสดีค่ะ